สำหรับวันนี้มาติดตามภาวะเศรษฐกิจถดถอยในประเทศไทย ซึ่งจากการที่เศรษฐกิจสหรัฐนั้นถดถอยเป็นสัญญาณเตือนสำหรับทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีข้อเสนอจากสภาพัฒน์ในการรับมือด้วยการเพิ่มความเข้มแข็งในประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้เศรษฐกิจโลกมีปัจจัยเสี่ยงเข้ามากระทบเพิ่มมากขึ้น จึงนำมาสู่แนวโน้มชะลอตัวทั้งในสหรัฐและยุโรป ซึ่งสร้างความกังวลต่อการที่เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย โดยล่าสุดกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่หนึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ประจำไตรมาสที่สอง เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม โดยระบุว่าเศรษฐกิจสหรัฐหดตัว ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า จี ดี พี หดตัว หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่ง ซึ่งการที่เศรษฐกิจหดตัว สอง ไตรมาสติดต่อกันทำให้สหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยทางเทคนิค โดยเข้าเกณฑ์นิยามของการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งนิยามของเศรษฐกิจถดถอยที่อ้างอิงจากสำนักวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติ หรือ National Bureau of Economic Research ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐที่กำหนดจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐอย่างเป็นทางการ โดยให้นิยามภาวะเศรษฐกิจถดถอยว่าเป็นภาวะที่กิจกรรมทางเศรษฐกิจลดลงอย่างมีนัยสำคัญ กระจายตัวทุกภาคเศรษฐกิจนานกว่า สาม เดือน ซึ่งสะท้อนจากการหดตัวของ จี ดี พี รายได้ที่แท้จริง การจ้างงาน การผลิตภาคอุตสาหกรรม และการค้าปลีกค้าส่ง ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ไทยกำลังเผชิญปัจจัยเสี่ยงที่เข้ามากระทบเศรษฐกิจไทย ทั้งภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยที่มาเร็วขึ้น รวมถึงสถานการณ์สงครามที่ยืดเยื้อ และยังมีผลต่อราคาน้ำมัน และปัญหาอัตราเงินเฟ้อของไทยที่ทำสถิติมาอย่างต่อเนื่อง ด้านคุณดนุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์ได้กล่าวก่อนหน้านี้ว่าการรับมือปัญหาเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยในทางปฏิบัติ ไทยต้องเตรียมการในรูปแบบเดียวกันกับการรับมือวิกฤตและความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นหลายเรื่องในปัจจุบันและอนาคต โดยพยายามสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจในประเทศ ลดการพึ่งพาเศรษฐกิจภายนอกลง ในส่วนที่ไทยพึ่งพาเศรษฐกิจภายในประเทศได้ ซึ่งนอกจากนี้ในระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ ควรเร่งดึงการลงทุนจากภายนอกตามแผนการสร้าง supply chain ในประเทศให้แข็งแรงก่อนจะเกิดปัญหาวิกฤตภายนอกที่กระทบเศรษฐกิจ เช่นการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้า การลงทุน Smart Electronics รวมทั้งการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยในประเทศ เพื่อทดแทนการนำเข้าที่ลดลง ผลกระทบจากความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกที่จะกระทบการนำเข้าสินค้าโภคภัณฑ์ ทั้งนี้หากเกิดภาวะเศรษฐกิจโลกถดถอยมาอีก เท่ากับเศรษฐกิจของไทยต้องเผชิญกับมรสุมสามลูกที่เข้ามาพร้อมกัน นั่นคือประกอบด้วยอันดับแรกคือเงินเฟ้อสูง โดยล่าสุดกระทรวงพาณิชย์รายงานอัตราเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนขยายตัว เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ รวม หก เดือนแรกของปีนี้ขยายตัว ห้าจุ จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สองคือผลกระทบจากสงครามที่ยืดเยื้อที่จะยังส่งผลต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ทั้งน้ำมันและสินค้าอื่นๆที่ราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อันดับสามคือผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกถดถอย ซึ่งจะมาเร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ทั้งในประเทศสหรัฐและในยุโรปโดยที่ผ่านมามีนักเศรษฐศาสตร์ไทยหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐถดถอย รวมถึงคุณกอบศักดิ์ภูตระกูล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพที่เคยออกมาระบุว่าเริ่มมีการพูดถึงภาวะเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยมากขึ้น แต่เป็นการถดถอยเชิงเทคนิคยังไม่ได้ถดถอยจริง ดังนั้นเศรษฐกิจถดถอยจริงจะเกิดในช่วงต้นปีหน้าที่คนตกงานและธุรกิจนั้นปิดกิจการเพิ่มมากขึ้นและในส่วนของต่างประเทศนั้นเมื่อเปิดผลประชุมผู้บริหารระดับสูงพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ระบุว่าจีนจะพยายามอย่างเต็มที่ให้ได้ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจดีที่สุดในปีนี้ ซึ่งต่างไปจากปีก่อนที่มุ่งบรรลุเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจทั้งปี ซึ่งสำนักข่าวซินหัวได้รายงานผลการหารือของผู้บริหารระดับสูงพรรคคอมมิวนิสต์ทั้ง ยี่สิบห้า คน โดยมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประธานเพื่อประเมินเศรษฐกิจประเทศว่าในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จีนควรรักษาเสถียรภาพการจ้างงาน ราคาสินค้า การดำเนินงานทางเศรษฐกิจให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในปีนี้ โดยนักวิเคราะห์ต่างพากันมองว่าจีนอาจจะพลาดเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด ซึ่งเป็นผลจากมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงการล็อกดาวน์นครเซี่ยงไฮ้อย่างเต็มรูปแบบที่กระทบรายได้ทางเศรษฐกิจกว่า สิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของจีนในช่วงครึ่งปีแรกเติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า ซึ่งชี้ให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลในครึ่งหลัง ท่ามกลางความกลัวว่าเศรษฐกิจโลกจะถดถอย ความไม่แน่นอนจากสงครามยูเครน และความกังวลเกี่ยวกับการล็อกดาวน์จากโควิด สิบเก้า จะเกิดขึ้นซ้ำๆ ซึ่งมีรายงานการเยือนเมืองอู่ฮั่นของประธานาธิบดีสีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กล่าวว่าระดับการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนเป็นไปได้ค่อนข้างดีในปีนี้ ซึ่งในทำนองเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนได้กล่าวในการประชุม World Economic Forum ว่าจีนจะมุ่งมั่นเพื่อผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีในการพัฒนาเศรษฐกิจตลอดทั้งปีและนอกจากนี้สำนักข่าวซินหัวยังได้รายงานจากกรุงปักกิ่งประเทศจีนเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ว่าสมุดปกขาวว่าด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลระดับโลก ซึ่งเผยแพร่โดยสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแห่งประเทศจีน ระบุว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนนั้นเติบโตแตะ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ซึ่งเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนนั้นครองสัดส่วนมากกว่าร้อยละสิบแปดของเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมดในกลุ่มประเทศขนาดใหญ่ สี่สิบเจ็ด แห่ง ซึ่งระบุอยู่ในสมุดปกขาว โดยเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนมีมูลค่าเป็นรองเพียงเศรษฐกิจดิจิทัลของสหรัฐ ซึ่งเศรษฐกิจดิจิทัลนั้นถือเป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญ เคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจของจีน โดยอัตราการเติบโตเฉลี่ยของเศรษฐกิจดิจิทัลของจีน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดเก้า ขณะที่ในช่วงเวลาเดียวกัน สัดส่วนของเศรษฐกิจดิจิทัลในผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของจีน เพิ่มขึ้นจากร้อยละ ยี่สิบจุดเก้า เป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดแปด ซึ่งในเยอรมนี สหราชอาณาจักร และสหรัฐ เป็น สาม ประเทศแรกที่มีสัดส่วนของเศรษฐกิจดิจิทัลใน จี ดี พี สูงสุด ซึ่งล้วนสูงเกินร้อยละ หกสิบห้า ส่วนเศรษฐกิจดิจิทัลของนอร์เวย์เติบโตเร็วที่สุดในโลก ด้วยอัตราร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ เมื่อเทียบแบบปีต่อปีและนอกจากนี้ประเทศจีนยังได้ส่งสัญญาว่าอาจจะพลาดเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจประจำปี หลังจากข้อจำกัดเพื่อการควบคุมการระบาดของโควิด ส่งผลกระทบต่อจีน ซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของโลก โดยคณะกรรมการประจำกรมการเมือง ซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอำนาจการตัดสินใจสูงสุดของจีน ระบุว่าคณะกรรมการประจำกรมการเมืองตั้งเป้าที่จะรักษาการเติบโตให้อยู่ภายในช่วงที่สมเหตุสมผล โดยคณะกรรมการประจำกรมการเมืองไม่ได้พูดถึงเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการที่ระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งจีนยังคงใช้นโยบายปลอดโควิดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เมืองใหญ่หลายแห่งต้องเผชิญกับการล็อกดาวน์เต็มรูปแบบหรือบางส่วน โดยแถลงการณ์ที่ออกมาหลังจากการประชุมเศรษฐกิจรายไตรมาส คณะกรรมการประจำกรมการเมือง ซึ่งมีสมาชิก ยี่สิบห้า คน และมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นประธาน ระบุว่าผู้นำจะพยายามอย่างหนักในการบรรลุผลที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ โดยอย่างไรก็ตามทางคณะกรรมการยังได้เรียกร้องให้มณฑลที่แข็งแกร่งขึ้นทำผลงานให้ได้ตามเป้าหมายการเติบโตที่ได้วางเอาไว้ โดยนักวิเคราะห์ระบุว่าการที่ไม่ได้พูดถึง จี ดี พี เป็นเรื่องที่น่าสังเกต แม้ว่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์ได้คาดการณ์ก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นเรื่องยากที่จีนจะทำได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมาย และพวกเขายังระบุด้วยว่าจีนกำลังเรียกร้องให้มณฑลต่างๆที่มีขนาดใหญ่กว่าทำให้ได้ตามเป้าหมายเพื่อช่วยชดเชยมณฑลอื่นๆที่ได้รับผลกระทบมากกว่าจากการล็อกดาวน์ โดยรัฐบาลจีนขอร้องให้บรรดามณฑลต่างๆที่ค่อนข้างมั่นคงพยายามอย่างหนักให้บรรลุเป้าหมายทางสังคมและเศรษฐกิจที่ตั้งเอาไว้ในปีนี้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ